ไม้เดียวนะครับไม้เดียวโดนเลยนี่ นี่ ครับ ไม้เดียวโดนเลย โอ้ใสสวยเลยนะครับ เดี๋ยว gripper ก่อน ใสสวยเลย ไม้เดียวนะครับผม ลอกตกน้ำ นี่ครับกัดเจือย่างนะเจนนะครับนะเจนจะไม่กล้า รุ่นอึ่งลายเสือครับผมนี่เลย ปลาช่อนไซส์สวยเลยนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นคันวาล็อกนะครับ สิบสอง ยี่สิบห้า จากโอทุพัทครับสายก็เดวิล พี สามจุดศูนย์ จากโอทุพัทครับผมช็อคหน้า สี่สิบ ปอนด์นะครับผมกับปลาช่อนนะครับนี่สภาพหมายก็เป็น หมายตอผือนะครับเนี่ยนก นกอีโก้งมันขึ้นเหยียบหักแล้วก็ สภาพหมายจะเป็นแบบนี้เลย โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับปลาช่อน ไซส์สวยนะครับผม กัดเหยื่อยางนะเจนเจเมกานะครับรุ่น อึ่งลายเสือสีส้มครับผมหวานเจี๊ยบโอเค ตามตัวต่อไปครับ